คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีนะครับร่วมกับวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายและเครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลกก็ยังได้มอบถุงยังชีพนะครับประกอบด้วย ข้าวสารครับอาหารแห้งไข่ไก่จำนวนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยชุดครับด้วยความห่วงใยช่วยเหลือตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีและครอบครัวผู้ประสบภัยโควิด สิบเก้า เป็นสาธารณสงเคราะห์นะครับโดยก็ได้ไปมอบกันนะครับในวันเดียวกันนั้นก็คือ สิบเก้า กรกฎาคม ตั้งแต่ท่านเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีนะฮะพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์นะครับแล้วก็รวมไปถึงนี่ในในภาพนะครับพระมหาดร.นพพรปุญญชโยนะครับเปรียญธรรมเก้าประโยครองผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายนะครับคุณองค์อาจธรรมนิธาโฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายคุณธีรพัฒน์เรืองโรจน์นะครับก็ไปร่วมกันมอบด้วยในครั้งนี้ ซึ่งคุณองค์อาจธรรมนิธานะครับก็ยังดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจจังหวัดปทุมธานีหรือกตตรครับในนามผู้แทนเครือข่ายคณะศิษย์นะครับครั้งนี้ได้ไปมอบให้แก่พลตำรวจตรีชยุทธมารยาทนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีโดยไปมอบกันเลยนะครับที่ทำการของตำรวจสถานีตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีที่ตำบลบ้านฉางอำเภอเมืองปทุมธานีจังหวัดปทุมธานีครับ